สวัสดีครับคุณตั้มครับ
สวัสดีครับคุณบ๊อบ
โอ้กำลังวัดอยู่เลยเห็นบอกว่าวันนี้จะ
ครับผม
set up ห้องเล็กๆแคบๆแบบนี้ให้เป็นห้องแต่งตัว
ใช่ครับพื้นที่สำหรับการห้องแต่งตัวเนี่ย
ครับ
มันจะมีพื้นที่ประมาณ2คูณ2.5 เมตร
สำหรับห้องนี้
ใช่ฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะใช้ concept ที่เรียกว่าง่ายๆว่า หยิบอะไรมาก็เอามาทำเป็นห้องแต่งตัวได้
จริงหรือเปล่า
ใช่ฮะ
มีอะไรบ้างครับที่หยิบมาแล้วทำเป็นห้องแต่งตัวได้บ้าง
ครับผมอย่างวันนี้เนี่ยเราก็จะไปเดินซื้อของตามร้านทั่วๆไปไปซื้อท่อแป๊บมาบ้างไปซื้อค้ำยันธรรมดาธรรมดามาบ้างแล้วก็ไปซื้อพวกสายสลิงมาบ้างนะฮะ
ครับ
วิธีทำเนี่ยมันง่ายมากๆมันง่ายจนแบบว่า ไม่น่าเชื่อว่า ทำเพียงแค่ไม่เกิน 5 ชั่วโมงก็จะเสร็จแล้ว
เอาละคุณผู้ชมกำลังรู้สึกว่าอยากจะทำตามคุณตั้มละ
นะครับ ครับ
วันนี้คุณจะทำตามได้หรือไม่ต้องติดตามกันต่อครับ
ครับผม กันอันแรกนะฮะเราก็จะเริ่มที่ชั้นวางของด้านบนก่อนการทำงานที่ทำจาก บนลงล่างเนี่ยมันทำความสะอาดได้ง่ายกว่า
อ๋อไม่ใช่ทำข้างล่างปุ๊บเสร็จเรียบร้อยพอไปทำข้างบนเลอะเทอะอีก
ใช่ไหมครับ มันก็ใช่
ละครับงั้นก็เริ่มกันเลยครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับจากห้องโล่งๆนะครับตอนนี้เราก็เริ่มเห็นว่ามันเป็นห้องแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากมีราวตากผ้ามีที่วางผ้าด้วยลำดับต่อไปจะเป็นไงครับคุณตั้มครับ
ครับผมเราก็จะยึดน็อต